เป็นยังไงกันบ้างครับผมฝีไม้ลายมือแต่ละคนนะครับผมพอจะเข้าตากรรมการสักคนไหมนะครับผมเอาเป็นว่าผมจะให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมช่วยกันตัดสินใจช่วยผมหน่อยว่าใครนะจะได้ไปต่อทุกคะแนนเสียงนะครับผมของทุกคนทุกคอมเมนต์นะครับผมมีผลต่อการคัดนักแข่งหน้าใหม่ด้วยนะครับ
โอ้น้ำหนัก น้ำหนักน้อยกว่าเพื่อนเลยนะคนนี้
คงได้นะตัวเล็กๆเลยนะ
อ๋อสามสิบเลยสามสิบเก้าไหม อ่าอ่าอ่ามามามาหนูว่าไงหน่วยก้านคนนี้เป็นไงปะยิงปะ
เราดูมันขี่ก่อนพี่
อืมอ่าอ่า อ่าโอ้โห
ตั้งไง
นี่ได้
กดลงแบบเมื่อกี้แล้วกดลงก่อนกดสีแดงกดสีแดงลง
อ่าสตาร์ทโอเครอดไปเนาะคนนี้อ่าให้ warm ก่อนให้ warm ก่อน แต่ละคนทำไม
มันมันมันปล่อยคัดไม่เงี้ยมัน
เหมือนมี
ปล่อย
ยังยังคัดยังไม่ได้
ทำไมเราเสียวเสียว
มันก็ยกล้อไงพี่มันเลยกำคัดได้ดี
อืมไป อ๋ออ๋อ
เฮ้ยแต่มันหลีคันเร่งเหมือนได้อยู่นะมันกล้าออกอยู่นะขนาดตัวเล็กๆอ่ะ
มันกล้าออกมันกล้าออก ให้มันเอาใหม่ไว้รอบไหม
ได้อยู่พี่เมื่อกี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน
ไม่ล่มล่มเราจะยกล้อ
มันจะลอยมันหลี
มันรู้ไงว่าอากาศรถอะไรไง
ได้นะคุมได้อยู่นะ
นี่เดี๋ยวตัวเบาได้เปรียบ
เออสับเกียร์แม่นนะสับแม่นว่ะ
เฮ้ยมันได้อยู่นะ
นี่สองคนให้มาแข่งกันนะ
กล้าออกอยู่นะกล้าออกอยู่นะได้อยู่
เอาเอางี้เมื่อกี้ใครขอแก้ตัวนะ มาตายเองแล้วสุดท้ายแล้ว
สู้เขาสู้เขา
สู้เขาเต็มที่ไหม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายเต็มที่ที่สุดอยากทำอะไรก็ลุย
เออ เออเต็มที่ที่สุด ดูเพื่อนเป็นตัวอย่างแล้วประมาณนั้นอ่ะให้ลองก่อนนะ จะท่านั่งท่าอะไรให้ดูบุคลิกเราเป็นไง
ได้อยู่
ได้นะทรงได้ไหมทรงในการ เฮ้ยไอ้นี่ขับกระชากเลย
โซ่หลุดเลยทีนี้
เออ
เฮ้ยรอบนี้มันมาว่ะไอ้บาสจากรอบแรกที่มันตื่นสนามนะผมก็ขับไม่ได้ครับผมแต่รอบนี้มันน่าจะชินแล้วนะครับผมเราไปให้กำลังใจไอ้บาสหน่อยแล้วกันครับ
เราพบกันอีกไปแล้วเนี่ย มันก้าวออกอยู่แต่มันใส่เกียร์ไม่แม่น
อืมยังยังใส่เกียร์แม่น
มันมันยกเขาเร่งใส่เกียร์
ผมว่ายังใส่เกียร์ไม่แม่นนะครับน้องๆเป็นไงเอ็งว่าไงเอาให้พี่พูดก่อนเลยเด้อเอาคนเอาเอาคนแรกเลย <laughs> คนแรกเลยเนาะบาสเนาะ ก็ ผมว่า โอ้ กล้าออกอยู่นะ กล้าออกอยู่แต่ว่า
มันก้าวออกแต่มันใส่เกียร์มันยังยกเขาเร่งอยู่
แต่ว่าแต่ เราใส่เกียร์แบบยังยังยกคันเร่งอยู่เพราะว่าเวลาการขับขี่จริงๆเวลาการแข่งคือมีผลในเวลาเราแข่งเรายก ชึบนี่มันมันมีผลต่อความเร็วแล้วก็รอบด้วย ก็ เอาแค่ว่าคะแนนสักเต็มสิบเนี่ยให้อะไรอ่ะ
เจ็ด
เจ็ด พี่ว่าพี่ให้สัก หกไป อาร์มให้อะไร
มันกล้าออกไง
แต่ก็พี่ว่ายังไม่แม่นจาก
ให้สักหกมั้งพี่
อ่าเท่ากัน อ่ะโอเค อ่ะต่อไปเลยชื่ออะไรนะ บีม คนนี้เนาะที่ว่า ก็รอบแรกก็มีตื่นเต้นกันบ้างนะเรื่องธรรมดาอันนี้ยังไม่หายตื่นเต้นเลย อ่าก็
ให้ให้ให้เทครั้งแรกเลยนะครั้งแรกของทุกคน
อ่าเทคครั้งแรกเลยนะ ก็ฟิวก็ ก็ก็ก็กล้าออกอยู่แหละก็
พี่ว่าไง
ไม่รู้ไม่เห็น
กล้าออกอืมอันนี้พี่เห็นก็กล้าออกแหละแต่ก็จะเป็นเรื่อง
อ้าว
เรื่องมีการออกฟังรอบในการออกตัวแล้วก็การเตะ
รอบออกพวกคันเร่งอะไรเงี้ย
อ่ายังยังไม่เนียนเท่าไหร่เตะเตะเกียร์อะไรก็ยังจะมีแบบ นี่หน่อยถ้าเต็ม ก็เต็มสิบพี่ให้หกแล้ว หกแล้วกันคนนี้หกเองให้นะ เอาเราสองคนเนาะ
อ่าหกก็ได้หกเท่ากันหกเท่ากัน
อ่า อ่าอ่าหนุ่มให้ได้เดียว
รวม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 
ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นเออไม่เห็นอ่าไม่เห็นก็ให้เท่ากันคนนี้แล้วกันเมื่อกี้ให้อะไรนะ
เจ็ด
อ่าเจ็ดอ่าเท่าเท่าเท่ากัน อันนี้อะไรนะชื่ออะไร ปอ โอ้ก็เมื่อกี้แม่งกูจำไม่ได้มันขับกันยังไงวะ
อันนี้มันออกได้อยู่แต่มันเตะ
ออก
ออกได้
เกียร์มันยกคันเร่งเหมือนเดิม
อ๋อเออออกออกออกได้อยู่นะแต่ว่าเตะเกียร์
ออกได้เตะเกียร์ยกยกคันเร่งเนาะ
ยังมียกคันเร่งนะ อืมอันนี้คือเป็นเป็นอ่าขับขับครั้งแรกไหม
รอบแม่นอยู่นะไกล
อืม อ๋อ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 แต่ว่าก็ ก็พี่ให้ คนนี้ ให้เจ็ดแล้วกันพี่ให้เยอะกว่านี้
อ๋อ
อืมพอได้อยู่พอไปได้ไปได้เองเท่าไหร่
ผม ผมก็ยังให้หกอยู่พี่
อืม
ยังยังยังไม่เนียน
หนุ่มว่าไงให้อะไร
เจ็ดเหมือนกันนี่
เจ็ดกัน
แต่ยีกซ้ายมันเก็บตัวให้มันไปหัดหัดอยู่บ้านก่อนไงให้มันไปหัดใส่เกียร์อยู่บ้านก่อนแม่แม่
เออเออเอออ่าอ่าอ่า อ่าคนต่อไปเลยคนต่อไปตังตังนี่โอ้นี่ไว้ก้านนี่โอ้ตัวใหญ่เลยว่ะเฮ้ยถ้ามาขับรุ่นนี้มันจะได้ไหมหนุ่ม
ไม่รู้เดี๋ยวอู้ไม่ได้หรอกรุ่นนี้มันแข่งชั่งน้ำหนัก
เออ
น้อยจน
ใช่
ต้องคนเบาขี่
อันนี้หนักตอนช่างเลย ห้าสิบ
ห้าสิบเก้า
เก้าโอ้โห
เพราะนั้นที่เขาแข่งกันยังหาคนสี่สิบกว่า
แสดงว่า ถ้าแข่งรุ่นนี้นี่
ไม่ได้ไม่ได้
หมดสิทธิ์แล้วเนี่ย เฮ้ยยังมีพอมีโอกาสรุ่นไหนด้วยปะถ้าหนักขนาดนี้
ไปเป็นช่างกับผมดีกว่าไหมขับรถเป็นไหม
อืม
เฮ้ยไปไปคุยเอาเครื่องมือ
ขับรถได้ไหม
โอ้
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย
ย เอาเลยได้หมดได้หมด
เฮ้ย สายนี้ต้องมาแล้วเรา
ฮัลโหล เป็นของอยู่ในเฟซหน่อย
ให้เจ็ดแล้วให้เจ็ดให้เจ็ด
ให้เจ็ดเหรอ
ให้เจ็ดใช่
อ่ะผมคนนะฮะให้เจ็ดเหมือนกันอ่ะ
โอ
ครับ
เออเพราะว่าแบบเนียนเนียนเนียนขึ้นมาหน่อยฟังแล้วแบบเออ
้ อนุมให้อะไร
ใครพี่
นี่นี่ยังให้อะไร
เจ็ดเหมือนกัน
เฮ้ย โอ้โหคะแนนนายเยอะนะแต่ว่า
ไม่มันออกมันออกได้แต่มันแค่ยังเก็บตัวมันยังแบบ
อ๋อเก็บตัว
ขามันขามันไม่เก็บไง
แต่แต่ทรงทรงยาวไปเนาะ
อืม
อืม
เป็นช่างกับพี่ดีกว่า
เออเออไปช่างดีกว่า
โอ้โห
เป็นช่างดีกว่าให้ลองทุกคันเลย
อืม อันนี้วายุ เฮ้ยไอ้นี่มัน
นี่ไหนเนี่ย หน่วยก้าน
อืมแล้วมีเสื้อบุรีรัมย์พันเมตรด้วยเนี่ย
อันนี้เมื่อกี้เข้าสนามไปดูแข่งรถเขาด้วยเนี่ย ครับ
ไปดูหรือไปทำอะไร
ไปดูหรือไปแข่งหรืออะไรเนี่ย
เฮ้ยว่าเลย โอ้ โอ้เอางี้เอาตั้งแต่ออกตัวเลยตั้งแต่ตอนบอมนะโอ้ได้เลยเนียนกิ๊บเลย เนียนกิ๊บไม่รู้จะไม่รู้จะติอะไรวะ ไม่รู้จะ
ก็ได้อ่ะเออก็ก็ได้อ่ะ
เอาเต็มสิบ อืม โหแม่ง กี่
สิบสิบผมให้เก้า
กี่กี่เก่งวะ เออ
อีกนิดหนึ่งไปเก็บนิดหนึ่งอะอยู่ว่า
อ่ะพี่ให้เก้าเหมือนกันเนาะ
สองคนอะให้เก้า
อืม เอาไม่เลย
สักแปดปะ
อ๋อ
สักแปดปะ
อืม
อ่าให้จะได้แบบให้น้องแบบมีความแบบกระเตื้องหน่อยแบบไปซ้อมหนักๆหน่อย
อืมอืมอืม สุดท้ายเลยเฟรม อันนี้ก็แม่นเหมือนกันว่ะ
เท่ากัน
ออกก็
แล้วตัวเล็กด้วยนะตัวเล็กนะใจกล้าไหมนะ
ตัวเล็กด้วยแหละ แต่อยู่ที่ว่า แต่รถถ้ารถแข่งนะมันแรงกว่านี้อีกนะ มันมันสุดกว่านี้อีกอันนี้เราแค่มาให้ดูกับการออกตัวชุดระยะประมาณนี้ดู เต็มสิบแล้วถ้าให้ก็ เก้าเลย ให้เก้าเท่าเลย
ให้มาแข่งกันสองคนให้เก้าเหมือนกัน
เออ ลงไม่ได้แหละ
เก้าพี่ให้ไปแข่งกันสองคน
อาร์มอ่ะ
แข่งกันสองคนเลยเอาที่ตรงได้แล้วว่างั้น
อืมอาร์มให้อะไร
โอ้ถ้าน้องมาขนาดนี้ก็ต้องไปเก้าแล้วพี่
โอ้
ได้อยู่ชอบชอบใจผมชอบใจ ใจได้ไง
อืม ไปอันว่าคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงนี้ยังไงก็ทุกคนก็กำลังใจให้ทุกคนก็ซ้อมเต็มที่นะครับผม
เออแต่จี้ไปสมัครเขาเนี่ย
ไปสวัสดีครับนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผมเต็มที่เลยเต็มที่เลย
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมเราจะให้ทุกคนนะครับผมมาลองขับรถคัดตีนนะครับผมซึ่งรถตัวนี้ครับผมบุญมีก็เคยใช้เป็นรถซ้อมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละคนจะออกตัวได้ไหมครับผมถ้าใครผ่านด่านนี้ไปได้ครับผมจะมีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอนครับ
Choisir son avenir, choisir la vie, et choisir que choisir la mort.